โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแปลประคองนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องสุดยอดครอบครัวไร้เทียมทาน EP ที่10นะครับผมก็ไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับไปเริ่มอ่านกันเลยครับผม มันเกิดอะไรขึ้นกัน ไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีๆ5คนนั้นก็สลบลงไปเฉยเลยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เป็นไปไม่ได้เขาจะต้องโกงแน่ๆเลย เขาทำแบบนี้ได้ยังไงกัน ล้อเล่นนะ2ใน5คนนั้นเป็นถึงระดับ3เชียวนะ ไอ้นั่นมันอยู่แค่ระดับ2จริงๆงั้นเหรอ แต่พลังวิญญาณของเขา ใช้มันก็แค่ระดับ1และ2เองนะพวกเราเองก็ทำได้ มันก็จริงแต่ข้าคิดว่ามันก็แค่พลังวิญญาณที่ไร้ประโยชน์ ไม่รู้จะ ฝึกไปทำไมใครที่ไหนการที่จะคิดใช้พวกมันในการต่อสู้จริงๆ ไอ้สารเลวหลินยนแกกล้าดียังไงถึงปล่อยให้เพื่อนของแกมาสร้างปัญหาให้กับแค่ อย่างที่ข้าได้พูดไปก่อนหน้านี้นี่มันไม่ใช่เรื่องของข้าแต่เป็นเจ้ากับสีจริง เพราะงั้นเอามือสกปรกของแก หันออกไปซะและอย่าคิดจะทำร้ายเพื่อนข้าอีกหรือว่าแกต้องการจะตายเฮ้ย เฮ้ยไปก็ได้วะ เจ้าเป็นอะไรไหม ข้าไม่เป็นไรขอบคุณนะ ลินโป้อย่าคิดว่าครั้งนี้เจ้ารอดไปได้แล้วข้าจะปล่อยเจ้าไปนะ ข้าว่าเจ้าเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วล่ะอยากจะลองกันสักตั้งหน่อยไหม ซีจริงขอบใจเจ้ามากพวกเราเจอกันเพียงไม่กี่ครั้งในห้องเรียนแต่เจ้าก็ยัง ช่วยเหลือข้าเจ้าช่างเป็นคนดีจริงๆแต่ถึงอย่าง ไงนี่มันก็เป็นปัญหาของข้า ข้าจะต้องจัดการมันด้วยตัวเอง เกาเฉิน ข้าต้องการสู้กับเจ้า <laughs> ตัวในตัว ลินโป้ผู้นำตระกูลของเจ้านั้น เชื่อมั่นในวิธีกระบี่ของเขาไม่รู้จักเจียมตัวและ คิด ต่อต้านตระกูลเก่าของข้าหลายต่อหลายครั้ง นั่นทำให้ตระกูลเก่าของข้าต้องโกรธแค้น พวกสายเลือดสกปรกที่เกิดในตระกูลสกปรก ซีจิงหลินโป้ระวัง ใครที่คิดจะต่อต้านข้ามันจะต้องตาย ผู้ชายที่แข็งแกร่ง ในระดับ3กำลังที่จะโจมตีผู้หญิงนี่นา แย่แล้วไฟของตระกูลเก่านั่นไม่ธรรมดา มันแข็งแกร่งกว่าไฟทั่วไป ไม่หรอก ข้าเคยเห็นมือกระบี่ที่ทรงพลังมาแล้ว เพราะงั้นข้ารู้ดีว่าหลินโป้จะต้องมีวิธีจัดการ หลินโป้นั้นแข็งแกร่งกว่าเกาเฉินมากมายนัก คลื่นกระบี่ แสนวิญญาณ อะไรกัน เอ้ย เย้ย เยอะฟิบ แย่แล้ว ฮึ โอ้ นี่มันพลังของผู้ที่อยู่ในระดับ7หลินโป้อยู่ในอันตราย หลินโป้ ใครกัน พลังที่ระเบิดออกมาจากผู้ใช้วิญญาณระดับ7ไม่มีทางที่ว่าจะหยุดลงได้เลย ตาแก่นี่ต้องการฆ่าหลินโป้ What the fuck โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับ กับเรื่องสุดยอดครอบครัวไร้เทียมทาน EP ที่10นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับผมอ่านผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม